สวัสดีครับผมเก่งนะครับจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับก็สำหรับวันนี้นะครับก่อนอื่นเลยต้องยินดีต้อนรับนะครับผมเข้าสู่คลิปนี้เนาะซึ่งคลิปนี้เองเนี่ยก็จะถูกออกอากาศในวันเสาร์ที่ 4 มิถุนายน พ.ศ. 2565 นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมวันเสาร์นี้เนาะที่ไม่ได้มาไลฟ์สดเพราะว่าพอดีผมติดภารกิจนะครับผมน่าจะอยู่ระหว่างเดินทางไปเชียงใหม่นะครับผมเพราะว่ารีบมาบันทึกเทปก่อนล่วงหน้าเนาะก็คลิปนี้นะครับจะเป็นการพูดถึงคำถามนะครับผมยอดฮิตเลยนะครับยอดฮิตนะครับที่เราได้ทำการรวบรวมมาเนาะซึ่ง มีเขาเรียกว่าอะไรนะมีเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมที่ถามเข้ามาบ่อยครั้งมากในคำถามที่เราเตรียมมาวันนี้นะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำการตอบกันแบบละเอียดละเอียดนะครับผมเชื่อว่าวันนี้จะเป็นประโยชน์มากๆนะครับสำหรับใครที่มีข้อสงสัยในประเด็นคำถามเหล่านี้นะครับ ข้อที่1มีคนถามผมเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับว่าการจะเริ่มต้นทำธุรกิจรับซื้อขยะรีไซเคิลเนี่ย มันควรจะต้องเตรียมตัวอย่างไรและมันจะต้องเริ่มต้นอย่างไรบ้างนะครับก่อนอื่นต้องบอกว่า ร้านของผมเนี่ยเปิดมาปีนี้เนี่ยเข้าสู่ปีที่ 27 สิงหาคมนี้ก็จะเข้าสู่ปีที่ 27 แล้วล่ะเนาะแล้วตัวผมเองเนี่ยก็เป็น generation ที่ 2 นะครับผมเนาะก็ต้องเรียนตามตรงว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ใช่ผู้ก่อตั้งและก็บุกเบิกในตัวธุรกิจรีไซเคิลของ CW นะครับแต่ผมเองเนี่ยก็ได้มีโอกาสอยู่ใน งานนี้นะครับผมตั้งแต่สมัยช่วงอายุประมาณ 18-19 เนาะที่คุณพ่อเขาเริ่มปลูกฝังพัฒนาเรามาเนาะก็ต้องบอกตามตรงว่าสิ่งที่จะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์กับใครที่สนใจที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจนี้เหมือนกันนะครับผมเนาะ ตัวผมเองเนี่ยเริ่มต้นจากการที่ไม่มีองค์ความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของขยะรีไซเคิลเลยนะครับสิ่งแรกที่คุณพ่อเขาสอนผมมาแล้วผมก็เชื่อว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นทำธุรกิจนี้นะคือ เรียนรู้โดยใช้การ ลงมือทำความรู้ที่เราอ่านในหนังสือหรือพบเจอตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยในเรื่องเกี่ยวกับวิธีการคัดแยกขยะรีไซเคิลเนี่ยผมต้องบอกตามตรงว่ามันไม่พอ มันไม่มีวันเพียงพอ หนังสือที่เราอ่านจะไม่มีวันเพียงพอองค์ความรู้มันจะไม่พอในการปฏิบัติจริงถ้าเราไม่ลงมือทำอย่างในตัวของผมเองเนี่ยถามว่าแล้วน้องเก่งไปเอาความรู้ในเรื่องของการคัดแยกขยะรีไซเคิลมาจากไหน เริ่มจากลงมือทำคุณพ่อเขาจะให้ผมเนี่ยลงไปปฏิบัติงานเนาะลงไปดูคัดแยกของเวลาที่ลูกค้าเอาของมาขายดูว่าบริษัทเราเนี่ยแยกของอย่างไรบ้างนะครับผมเนาะก็วิธีการเริ่มต้นที่ผมจะแนะนำก็คือ เริ่มต้นจากการนี่แหละ คุณต้องเริ่มจากการคัดแยกขยะรอบตัวคุณก่อนเนาะเริ่มดูคลิปวิดีโอเริ่มคัดแยกแล้วเอาไปขายที่ร้านของเก่า เพื่อจะได้จำให้ได้ว่าขยะเนี่ยมันคัดแยกอย่างไรบ้างนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยอย่างในคลิปวิดีโอคอนเทนต์ต่างๆที่บริษัทเรามีการถ่ายทำออกมาเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่า เราได้เอามาเล่าให้ฟังเนาะเป็นความรู้เกี่ยวกับวิธีการแยกเพื่อเพิ่มมูลค่า ถ้าลองติดตามดูคลิปผมดีๆนะมันจะไม่ใช่แค่การบอกแค่ราคาขยะอย่างเดียวแต่เราจะมีการบอกด้วยว่า วิธีการที่จะแยกขยะแล้วเนี่ยให้มันมีมูลค่าแล้วจะแยกยังไงให้มันมีมูลค่าเพิ่มเติมขึ้นไปอีก นั่นแหละเป็นความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับในเรื่องของการทำธุรกิจขยะรีไซเคิลคือเราจะต้องมีความรู้วิธีการคัดแยกแยกให้เป็นแล้วเราจะต้องรู้ว่าอะไรที่แยกยังไงแล้วมันจะขายได้มูลค่าที่มันเพิ่มขึ้นทำไมจะต้องรู้ กำไรของการทำธุรกิจขยะรีไซเคิลนะครับมาจากการที่คัดแยกส่วนต่างเศษสตางค์นั่นแหละ อันนี้ผมเล่าตามตรงเลยนะคือมันเป็นการคัดแยกจากเศษสตางค์เช่น ลูกค้าเอากระดาษย่อยมาขายเรากระดาษเล่มมาขายเราเนี่ยสมมตินะ เราซื้อในราคา3บาท แต่มันมีเนื้อขาวดำอยู่ซึ่งขาวดำมันกิโลกรัมละประมาณ6บาท7บาท นั่นหมายความว่าเวลาที่เราไปรับซื้อขยะรีไซเคิลที่เป็นกระดาษรวมสีมาเนี่ยเราก็ต้องมาทำการแยกขาวดำออกเพื่อไปขายให้มันได้แพงขึ้น นั่นแหละ คือกระเป๋าตังค์นั่นแหละคือกำไรในธุรกิจขยะรีไซเคิลคือการมองเห็นคุณค่าของความละเอียดอ่อนนี่แหละ นี่คือประเด็นที่1ที่ผมอยากให้ทุกคนมีถ้าจะเริ่มต้นทำธุรกิจขยะรีไซเคิลนะ ความรู้เกี่ยวกับความเข้าใจกับการคัดแยกขยะเบื้องต้นพื้นฐานนี่คือสิ่งที่คุณควรจะต้องมีเลยสิ่งแรก สิ่งที่2ก่อนที่เราจะรับซื้อขยะรีไซเคิลได้นะครับเราต้องมีตังค์ครับผม เราควรจะมีเงินทุนหมุนเวียนเนาะ เงินทุนหมุนเวียนนี่ไม่ใช่เงินที่จะเอาไปลงทุนซื้อที่ดินสร้างอาคารนะแต่เป็นเงินทุนหมุนเวียนที่จะซื้อของนี่แหละว่าเรามีพร้อมหรือยัง ถามว่าเท่าไหร่มันถึงจะเพียงพอล่ะขึ้นอยู่กับสเกลเลยว่าคุณอยากจะเริ่มต้นยังไงเช่นถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเริ่มต้นเป็นรถรับซื้อมันใช้เงินไม่เยอะหลักหมื่นก็เริ่มได้แล้วหลักพันหลักหมื่นเริ่มต้นได้แล้วนะครับผมแต่ถ้าเกิดจะทำธุรกิจแบบเป็นร้านรับซื้อที่ตั้งร้านรับซื้อเลยนะโอเคมันก็จะต้องมีเงินทุนหมุนเวียนที่มันมากขึ้นเนาะอันนี้ผมไม่คุยเรื่องที่ดินไม่คุยเรื่องอาคารโครงสร้างอะไรนะเอาแค่พื้นฐานคร่าวๆนะ คือต้องมีเงินทุนหมุนเวียนนะครับผมแล้วก็ต้องมาถามตัวเองว่า อยากจะทำแบบไหนอยากจะทำเป็นรถรับซื้อที่แบบมีรถปิกอัพสักคันนึงแล้วก็ไปรับซื้อหรือจะเปิดร้านรับซื้อ ถ้าจะเป็นรถรับซื้อแน่นอนถ้าคุณมีรถแล้วมีเงินทุนหมุนเวียนแล้วเริ่มรู้วิธีการคัดแยกขยะแล้วคุณไปลอง survey หา ร้านรับซื้อขนาดใหญ่ในพื้นที่ที่คุณอยู่เลยว่าเนี่ยรถปิกอัพเราที่เราจะซื้อของจากลูกค้ามาแล้วจะไปขายในที่เราขายแล้วต้นทุนมัน manage ได้อะต้นทุน manage ได้คืออะไร ต้นทุนค่าน้ำมันกับต้นทุนเวลามัน manage ได้คือมันไม่ได้ไกลเกินไปอ่ะมันต้องอยู่ในระยะทางที่มันแบบพอเหมาะพอสมคุ้มกับต้นทุนแล้วก็ราคาที่เราได้ในปลายทางมันต้องสูงมากเพียงพอที่มันจะเหลือส่วนต่างให้เรามาตั้งราคารับซื้อของลูกค้าได้นะครับผมนี่ในกรณีที่เราเป็นรถรับซื้อนะอันนี้ตอบแบบคร่าวๆก่อนนะ ถ้าเกิดเป็นร้านรับซื้อต้องทำยังไงบ้าง ดูที่เงินทุนเลย ถ้าทุนหนามีเงินมากพอมองหาพวกตัวแทน หรือพวกหยงนั่นแหละที่เขาวิ่งเข้าโรงงานที่เป็นซัพพลายเออร์พวกนี้มันจะทำให้เราได้ราคารับซื้อที่มันสูงหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดเงินทุนของเราไม่มากพอเนี่ยเราก็ต้องเริ่มส่งจากในอาณาเขตใกล้ๆที่เขาให้ราคาเราที่เราเหลือเก็บกำไรในการมาตั้งราคารับซื้อกับลูกค้าเนาะอันนี้ค่อนข้างสำคัญมากนะครับก็คือเงินทุนในประเด็นที่2ในประเด็นที่3กระบวนการจัดการนะครับผมเราจะต้องรู้ขั้นตอนของมันให้ได้นะครับว่า ขยะแต่ละประเภทเนี่ยหลังจากที่เราคัดแยกไปแล้วเนี่ยเพิ่มมูลค่าไปแล้วเนี่ย มันจะมีในเรื่องของกระบวนการจัดการ manage มันอีกคือมันต้องมีความกระชับอ่ะคือธุรกิจของเก่าเนี่ยเป็นธุรกิจที่แข่งขันกับเวลาเลยนะคือถ้าเกิดคุณช้านั่นหมายความว่าไอ้เงินน่ะไอ้คำว่าเงินที่มันมีมูลค่าของเราเนี่ยเราเอาไปซื้อขยะมา ซึ่งไอ้เจ้าขยะเนี่ย มูลค่ามันไม่เสถียรเหมือนเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยเราช้าไม่ได้ในเรื่องของการหมุนเงินนะครับเราต้องไวมากๆเนาะอันนี้ก็จะเป็นเบื้องต้นในการรับซื้อเนาะคือต้องมีในเรื่องของความรู้ความเข้าใจมีในเรื่องของปลายทางที่จะออกของมีในเรื่องของเงินทุนแล้วก็มีในเรื่องของนี่แหละกระบวนการจัดการที่มันมีความ firm หน่อยมีความกระชับหน่อยนะครับอันนี้เป็นพื้นฐานของการเริ่มต้นทำธุรกิจรับซื้อขยะรีไซเคิลเนาะ คำถามต่อมาคือ มีคนถามผมเข้ามาเยอะว่าณสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยในช่วงปี 65 เนี่ย มันยังเหมาะสมไหมที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจขยะรีไซเคิล ผมก็ต้องบอกตามตรงว่าสำหรับคำว่าเริ่มต้นนะผมก็ไม่สามารถที่จะ confirm ได้ 100% ว่ามันจะเริ่มตอนไหนที่มันดีที่สุดหรือจะเริ่มตอนนั้นจะดีไหมเริ่มตอนนี้จะดีไหมผมไม่มั่นใจ แต่สิ่งที่ผมตอบได้คือมองในมุมของผู้บริหารนะ โอกาสมันมีอยู่ทุกวันนะมันเริ่มต้นได้ทุกวันเนาะเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ว่าเริ่มต้นปุ๊บมันจะสำเร็จเลยทุกคนเริ่มต้นต้องมีล้มอยู่แล้วแต่ ผมก็จำคำหนึ่งของคุณพ่อที่เขาเล่าให้ผมฟังว่า ถ้าเราทำก่อน แน่นอนประสบการณ์เราจะมีมากกว่าคนอื่นเขาแล้วเราต้องใช้มันให้เป็นเนาะทำก่อนก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จก่อน ไม่ได้บอกว่าทำก่อนจะประสบความสำเร็จก่อนชาวบ้านนะแต่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จก่อนเพราะเราได้ทำก่อนไง ถูกไหมฮะมันต้องเริ่มต้นจากการทำนี่แหละเนาะเพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลว่าทำตอนนั้นจะเหมาะไหมทำตอนนี้จะเหมาะไหมคือขอให้เราได้เริ่มทำก่อนนะครับผมเพราะเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญนะครับสำหรับอีกประเด็นหนึ่งนะครับผมที่ น่าจะไม่ใช่คำถามแต่มีคนมา Comment ของเราบ่อยมากเลยนะครับ การนำราคาของบริษัทเราเนี่ยมาเปิดเผยในสาธารณชนเนี่ยทำให้คนอื่นหากินไม่ได้เช่น คุณเก่งเอาราคามาพูดอย่างนี้แล้วคนอื่นเขาจะรับซื้อกันได้ยังไงรถรับซื้อจะรับซื้อได้ยังไง ลูกค้าเขาก็รู้ราคาที่ร้านหมดเลยสิอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ต้องเรียนตามตรงนะครับว่า ราคารับซื้อขยะรีไซเคิลประเทศไทยเนี่ยมันไม่มีราคากลาง มันไม่มีราคากลางที่ว่ามันจะต้องเท่ากันหมดทั้งประเทศมันไม่มี มันขึ้นอยู่กับว่าแล้วแต่ ว่าใครจะบริหารจัดการต้นทุนของตัวเองได้แค่ไหนแล้วสามารถที่จะตั้งราคารับซื้อได้แค่ไหนเพราะ ต้นทุนแต่ละคนไม่เหมือนกัน อันนี้ผมพูดเรื่องต้นทุนของแต่ละคนก่อนนะเช่น ของใครเป็นระบบเงินสด ของใครเป็นระบบเงินเชื่อ ของใครเป็นเงินกู้แบงก์มีดอกเบี้ยธนาคารเนาะอย่างเงี้ยผมก็ยอมรับว่าตัวผมก็มีดอกเบี้ยธนาคารเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกดอกเบี้ยต่างๆเนี่ยพวกนี้มันเป็นต้นทุนบริหารหมดเลยซึ่งแต่ละบริษัทก็มีต้นทุนที่ไม่เท่ากันต่อมาคือปลายทางที่เราไปขายสินค้าเนี่ย มันก็ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะมีราคากลางที่ราคาที่ผมพูดเนี่ยจะเป็นราคาที่ซื้อเท่ากันทั้งประเทศมันไม่ใช่ แล้วผมก็ยอมรับว่าผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ซื้อ ราคาสูงที่สุดในประเทศไทย ผมไม่เคยพูดว่าผมซื้อที่สูงที่สุดในประเทศไทยแต่ราคาที่เราตั้งรับซื้อนี้ที่เราเอามาประชาสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นราคาที่เราสามารถซื้อได้แล้วก็เป็นราคาที่อยู่ในระดับที่ไม่น้อยไปกว่าคู่แข่งขันในพื้นที่เดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องการที่ผมเอาราคาออกมาประชาสัมพันธ์เนี่ยแทบไม่มีผลเลยเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยลูกค้าเนี่ยเขาก็ต้องเลือกใช้บริการในที่ที่เขาใกล้ที่ที่เขาสะดวกเหมือนกัน สมมุติว่า ลูกค้าเนี่ยผมตั้งราคารับซื้อน้ำมันพืชอยู่นะวันนี้นะครับผมซื้ออยู่ปี๊บละ600 บาทเนี่ยในจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยในตัวอำเภอเมืองเนี่ยสมมุติว่าลูกค้าอยู่ จังหวัดอะไรเดียจังหวัดพิจิตรจังหวัดนครสวรรค์ก็ได้ที่ใกล้ๆผมเนาะ ถ้าสมมติเขามีน้ำมันพืชแค่ปี๊บเดียวอ่ะ เขาจะวิ่งมาหาผมเหรอ เขาก็ไม่มาอยู่ดีเขาก็ต้องเลือกขายในพื้นที่ของเขานะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแทนที่จะมาต่อว่ากันว่าแบบเอาราคามาเปิดเผยทำให้คนอื่นหากินไม่ได้ผมว่าเรามองกลับกันนะ การที่ผมเอาราคาของบริษัทเราเนี่ย มาประชาสัมพันธ์เนี่ยจริงๆมันเป็นการกระตุ้นการรับรู้ให้กับลูกค้าของเราด้วยนะ ของเราทั่วประเทศเลยนะ เพราะการที่ผมเอาราคามาบอกเนี่ยมันทำให้ลูกค้าทั่วประเทศเขาได้รู้ว่าเฮ้ย ไอตัวนั้นมันมีมูลค่าขนาดนี้เลยเหรอไอตัวนี้มันมีมูลค่าขนาดนั้นเลยเหรอไอตัวนั้นมันมีมูลค่าขนาดนี้เลยเหรอมันก็เป็นการที่ทำให้คนเนี่ยหันมาเห็นคุณค่าของขยะรีไซเคิลที่อยู่ในบ้านพวกเราเนี่ยที่เป็นธุรกิจร้านรับซื้อขยะรีไซเคิลด้วยกันหรือจะเป็นรถรับซื้อเนี่ย ได้ประโยชน์จากตรงนี้ เชื่อผมเถอะว่าสิ่งที่ผมเอาราคามาเปิดเผยเนี่ย ไม่ใช่ผลร้ายหรอกไม่ได้ส่งผลกระทบต่อรถรับซื้อหรือซาเล้งที่ไปรับซื้อหรือร้านรับซื้ออื่นๆไม่เกี่ยว เพราะราคาแต่ละคนไม่เท่ากันและลูกค้าใครก็ลูกค้ามันอยู่ดีจริงๆผมกำลังจะทำให้ประชาชนไทยเนี่ยเขามองเห็นในเรื่องของมูลค่าของขยะรีไซเคิลและทำให้พวกเราทั่วประเทศเนี่ยได้ประโยชน์ไปพร้อมๆกัน นะครับผม สำหรับอีกคำถามหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยมีโอกาสถามเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับก็คือ มีโอกาสที่ น้องเก่ง จะขยายสาขาไหมหรือจะขายแฟรนไชส์ไหมนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคำถามที่ได้รับการถามเข้ามาค่อนข้างบ่อยพอสมควรเลยเนาะก็ต้องบอกก่อนหน้าณวันที่เรา ถ่ายทำณวันที่เราพูดเนี่ย เป็นวันที่4มิถุนายนปี65ณวันนี้มีแผนจะขยายสาขาไหมนะครับผมคือยังไม่มีแผนที่จะขยายสาขานะครับเหตุผลทำไมนะครับน้องเก่งณตอนนี้นะครับผมคือต้องบอกก่อนว่าเป้าหมายของชีวิตมนุษย์แต่ละคนเนาะเขาจะมีไม่เหมือนกันนะครับผมซึ่งณวันนี้นะผมพูดแค่ณวันนี้ที่ผมพูดอยู่นะสิ่งที่ผมคิดณวันนี้นะ ผมรู้สึกว่า รายได้ของเรามันอยู่ในระดับที่มันก็ไม่ได้สูงมากหรอกแต่มันก็อยู่ได้แล้วก็รู้สึกว่า manage ประมาณนี้เป็นธุรกิจครอบครัวเนี่ย มันกำลังดีนะครับแล้วก็เป็นความตั้งใจของคุณพ่อด้วยนะครับผมที่ว่าอยากจะ คือไม่ได้ต้องการที่จะเติบโตก้าวกระโดดไปมากกว่านี้เนาะแล้วก็อยากจะมีเวลากับครอบครัวนะครับก็เลยยังไม่มีแผนที่จะขยายสาขาส่วนในเรื่องของการที่จะขายแฟรนไชส์นะครับผมอันเนี้ยก็มีเพื่อนๆพี่ๆถามเข้ามาเยอะเพราะว่าชื่นชอบในเรื่องของธุรกิจนี้เหมือนกันแล้วก็ไว้วางใจในเรื่องของ ชื่อเสียงของเราหรือระบบบริหารของเรานะครับซึ่งก็ต้องยอมรับตามตรงว่าณวันนี้เนี่ย เราเนี่ยเปิดมาแล้ว26ปีกว่าๆเกือบ27ปีเนี่ยผมเองเนี่ยก็ยังมีความคิดว่าเรายังไม่พร้อมที่จะขยายแฟรนไชส์ เพราะอะไร ผมมีความรู้สึกว่าการที่ใครสักคนหนึ่งจะลงทุนมาซื้อแฟรนไชส์ของเรานะครับพี่ เขาจะต้องมีความคาดหวัง ว่าเงินที่เขาลงทุนซื้อแฟรนไชส์ของเราไปเนี่ย เขาคาดหวังที่เขาจะได้ผลตอบแทนที่มันคุ้มค่า ซึ่งการที่ผมจะทำให้เขาผิดหวังเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมรับตัวเองไม่ได้ผมเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรพี่ ผมไม่อยากให้ใครเขาผิดหวังเพราะตัวเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเราจะขายแฟรนไชส์นั่นหมายความว่าผมจะต้องมั่นใจ ว่าผมสามารถที่จะทำให้ตัวของผู้ร่วมลงทุนกับเราเนี่ยเขา เป็นไปตามความคาดหวังคือได้รับผลตอบแทนและเขา ไม่ผิดหวังเขาไม่เจ๊งเขาไม่หมดเนื้อหมดตัวคนบางคนเวลาที่เขาเอาเงินมาลงทุนกับอะไรสักอย่างเนี่ยมันอาจจะเป็นเงินก้อนสุดท้ายของชีวิตเขาก็ได้ผมจะมองแบบนี้ ผมจะไม่มองว่าผมแค่ขายแฟรนไชส์ผมได้เงินแค่แฟรนไชส์แล้วมันจบมันไม่ใช่ผมว่าองค์ประกอบของผู้ร่วมทุนน่ะมันมีมากกว่านั้น ผมเลยคิดว่าผมยังไม่พร้อมที่จะขยายแฟรนไชส์แต่ ถ้าในอนาคต ผมรู้สึกว่าธุรกิจของเรามันเปิดไปได้ประมาณสัก ระดับหนึ่งแล้วเราคิดว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราเนี่ยในธุรกิจของเราเนี่ยมันครบลูปแล้วแล้วเรารู้วิธีการแก้ปัญหาทุกอย่างแล้วแล้ว system ของเรารวมไปถึงพวกแบบฮาร์ดแวร์โน้ตฮาวต่างๆของเรามันแข็งแรงพอแล้วเนี่ย ในอนาคตอาจจะขายแฟรนไชส์ นะครับแต่ต้องเป็นวันที่เราพร้อมแล้วนะเพราะว่าผมตั้งใจว่าถ้าผมจะทำทุกคนจะต้องไม่ผิดหวัง แต่ยังไม่ใช่วันนี้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นการรวบรวมทุกคำถามที่เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมถาม มีการถามเข้ามาบ่อยในลักษณะคำถามเดียวกันเนาะก็เลยเอามาพูดคุยเล่าให้ฟังในวันพิเศษแบบนี้นะครับก็ต้องบอกก่อนว่า สำหรับคลิปนี้เนี่ยมันอาจจะ คำตอบที่ตอบมาเนี่ยอาจจะมีทั้งถูกใจคนบ้างไม่ถูกใจคนบ้างผมก็ต้องขอโทษไว้ณที่นี้ไว้ก่อนล่วงหน้าเลยนะครับผมเนาะแต่สิ่งที่ผมตอบเนี่ยผมตอบออกมาจากข้างในของผมเนาะไม่ว่าจะเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนในเรื่องของการขายแฟรนไชส์หรือจะเป็นประเด็นละเอียดอ่อนในเรื่องของการถูกต่อว่าในเรื่องของการนำราคามาเปิดเผยเผยแพร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเนาะก็ เชื่อผมเถอะว่าสิ่งที่ผมทำผมไม่ได้คิดร้ายกับคนอื่นเลยและสิ่งที่ผมทำผมพยายามทำให้วงการธุรกิจรีไซเคิลเนี่ยมี อยากให้ลูกค้ามี perception มากขึ้น ผมอยากให้ลูกค้าของเรามีการรับรู้มีการตระหนักรู้ว่าขยะรีไซเคิลมันมีมูลค่าสิ่งที่ผมทำผมหวังดีกับธุรกิจรีไซเคิลไทยจริงๆนะผมใช้คำนี้เลยดีกว่านะเพราะว่า ผมไม่ได้มองแค่ว่าเอ้ยเราทำการตลาดแค่ของบริษัทเราไม่ใช่ผมต้องการทำให้ประชาชนไทยทุกคนเห็นคุณค่าของขยะเพราะอย่าลืมนะครับว่า ตัวผมเนี่ยอยู่ในธุรกิจขยะเนี่ยผมอายุ4ขวบคุณพ่อเริ่มทำธุรกิจขยะเนาะปีนี้ผมอายุ30กว่าละเงินของผมที่ผมได้กินได้ใช้ทุกบาททุกสตางค์นะตั้งแต่ผมเรียนอนุบาลเรียนประถมเรียนมัธยมเรียนปริญญาตรีเรียนปริญญาโทจนณปัจจุบันที่ผมเรียนปริญญาเอกเนี่ยในเรื่องของการบริหารธุรกิจเนี่ย เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยมันมาจากขยะรีไซเคิลเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมสามารถที่จะตอบแทนทุกคนได้คือทำให้ทุกคนเนี่ยเห็นถึงมูลค่าตรงนั้นแล้วก็ทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอะประเทศไทยมีการปัญหาในเรื่องของการจัดการขยะซึ่ง ถ้า ผมทำให้ ทุกคนเห็นคุณค่าของขยะ ขยะมันก็จะน้อยลงที่จะต้องทำลายนะมันจะน้อยลง ประเทศไทยมันก็จะ น่าจะงบประมาณที่ต้องมาจัดการเรื่องนี้มันก็น่าจะแบบถูกนำไปพัฒนาในทางที่มัน พัฒนาประเทศได้มากกว่านี้เนาะสิ่งที่ผมทำนะที่ผมตั้งใจเอาไว้นะครับผมเนาะก็หวังว่าคืนนี้จะเป็นคืนพิเศษสำหรับพวกเราทุกคนเนาะก็ สัปดาห์หน้าก็เดี๋ยวจะกลับมาไลฟ์สดตามปกตินะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนและเดี๋ยวไว้เราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อๆไปอย่าลืมติดตามในทุกคอนเทนต์นะสำหรับค่ำคืนนี้หลับฝันดีครับพี่ๆแล้วก็ขอให้มีความสุขกันทุกท่านครับผมขอบคุณครับ